นี่ครับ วันนี้จะลวกหอยเชอรี่สีทองนะครับ เอามาเมื่อวานนะครับ ไปเอาต้นนู่น นี่ครับ ตะกี้ออกไข่ด้วยนะครับ ไปเอาอีก ไปเอามาอีกมะนาวนะ โลละ 100 ครับ น่ากินครับ ไปเอามา ล้างก่อนครับ ตะไคร่เยอะนะครับ บ้านผมจะขี้เถ้า บอกว่าไปเอาต้น เปิดไฟเด้อ นี่ครับ ลวกเลยนะครับ เชอรี่เอาไปละ เป็นไงน้ำจิ้มน่ะ
ชิมดิ
แซ่บไหม เอา เขาให้นะ เอา เขาให้อยู่ โคเลโคเลเลย คนคนคน แล้วก็เทใส่ถ้วยน่ะ นี่ครับ น้ำจิ้มก็รอแล้วครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด หอยเชอรี่สีทองลวก น้ำจิ้มซีฟู้ดลวกจิ้ม โอ้ แซ่บ มันก็เป็นสะแน่ว